ชีวิตอะอย่าเอาแต่อยากดีอยากเดเด้งโดดอยากปังอยากกระฉูดอยากเด่น สุดท้ายนะตายเรียบ ไม่ว่าจะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนอะไม่กี่ชั่วอายุคน คนก็ลืมเราหมด บางคนพูดว่าหนูอยากสร้างตำนานค่ะพี่ ดีค่ะดีพี่ขอชื่นชมเลยนะ แต่ว่า มาเริ่มตรงที่หายใจสบายให้เป็นก่อนดีกว่า อารมณ์ดีๆใจสบายๆอ่ะสะสมเอาไว้เยอะๆ เพราะว่าไอ้ที่ตามเราไปจริงๆมันน่าจะเป็นนิสัยของจิตนี่แหละ ส่วนข้าวของเงินทองชื่อเสียงทิ้งไว้ชาตินี้หมดแน่ๆ เกมชีวิตเนี่ยเล่นให้สนุกไปด้วย ไม่ใช่เอาแต่ตึงเอาแต่บีบคั้น ได้โอกาสมาชาติเนี้ยคุ้มเหรอ ถ้าจะเครียดทั้งวันเพื่อสร้างตัวตนให้คนว้าวเธอเก่งจังเลย จะทำอะไรอ่ะถ้าคิดแต่